สวัสดีครับชาวแคมป์กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง NH Store นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบเต็นท์จากแบรนด์ Naturehike ทั้ง สาม หลังนี้ให้ดูกันนะครับ เริ่มจากที่อยู่ทางด้านขวามือของผมก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวไซส์เล็กสุดนี่ก็คือ Village สิบสาม mini นะครับ ถัดมาตรงกลางก็จะเป็น Naturehike Village หกจุดศูนย์ นะครับเต็นท์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการอัปเกรดมาจากรุ่นก่อนๆนะครับ และเต็นท์ตัวใหญ่ที่สุดนะครับที่ผมจะนำมาเปรียบเทียบในวันนี้ก็คือ Naturehike Village สิบสาม นะครับเต็นท์รุ่นพี่ยอดฮิตที่ได้รับความนิยมมา ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มกันที่น้ำหนักของแต่ละรุ่นกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจาก Naturehike Village สิบสาม mini นะครับตัวเตียงสนามนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบห้า กิโลนะครับส่วนตัวเต็นท์จะมีน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กิโลนะครับรวมเป็น ยี่สิบสามจุดห้า กิโลนะครับ ถัดไปนะครับ Naturehike Village หกจุดศูนย์ นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า กิโลนะครับและตัวสุดท้ายใหญ่สุด Village สิบสาม จะมีน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของขนาดพื้นที่และฟังก์ชันภายในนะครับ เราจะเริ่มจาก Village สิบสาม mini นะครับ Village สิบสาม mini เนี่ยเป็นเต็นท์ที่ไซส์เล็กที่สุดในบรรดา สาม ตัวนี้นะครับ จะมีพื้นที่ภายในอยู่ที่ สองจุดเก้า ตารางเมตรนะครับ
สำหรับ Village สิบสาม mini นะครับ ออกแบบมาสำหรับ สอง คน สามารถวางที่นอนขนาดกว้าง หนึ่งจุดสี่ เมตร ยาว สอง เมตร ได้พอดีเลยครับ ภายในมีหน้าต่าง สอง ด้าน ซ้ายและขวา ประตู สอง ด้าน หน้าและหลัง ตะขอเกี่ยวด้านบน หนึ่ง จุด ช่องเก็บของ สอง ด้าน และช่องสอดสายไฟ หนึ่ง ช่องครับ
ต่อไปนะครับ Naturehike Village หกจุดศูนย์ มีพื้นที่ หก ตารางเมตรนะครับ ตามชื่อรุ่นเลย
สำหรับพื้นที่ภายในของ Village หกจุดศูนย์ บอกเลยว่าขนาดกำลังพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปครับ และที่ชาวแคมป์หลายท่านสงสัยว่าสามารถใส่ที่นอนเบดเวย์ห้าฟุตได้ไหม นี่เลยครับ สามารถใส่ได้พอดี แถมยังมีพื้นที่เหลืออีกที่จะวางโต๊ะ วางชั้น วางสัมภาระ หรือจะวางที่นอนเสริมเพิ่มยังได้เลยครับ ภายในมีหน้าต่างสี่ด้าน ด้านข้างสองด้าน ด้านหลังและด้านหน้า ตะขอเกี่ยวด้านบน สอง จุด ประตูด้านหน้าหนึ่งด้าน แต่รุ่นนี้ไม่มีช่องสอดสายไฟมานะครับ
และเต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดที่นำมาเปรียบเทียบในวันนี้นะครับ Village สิบสาม ที่มีพื้นที่ภายใน สิบจุดหกเจ็ด ตารางเมตรครับ
พื้นที่ภายใน Village สิบสาม เรียกได้ว่ากว้างขวางเลยครับ วางที่นอน ห้า หรือ หก ฟุตได้สบายๆ เหลือพื้นที่ว่างอีกเพียบ บริเวณพื้นมีช่องระบายอากาศ สอง ด้าน หน้าต่างและประตูที่มีอยู่รอบด้าน เหมือนกันทั้งด้านหลังและด้านหน้า ด้านบนมีตะขอเกี่ยว สาม จุด ช่องเก็บของเล็กๆ สอง ด้าน จุดที่น่าสนใจก็คือ รุ่นนี้มีไฟที่ติดตั้งมาในตัวเต็นท์ สามารถเสียบ power bank ได้เลย โดยตัวของไฟจะทอดยาวไปตามคานกลางของเต็นท์เลยครับ
ต่อไปก็จะเป็นจุดเด่นของเต็นท์แต่ละรุ่นนะครับ ในส่วนของ Naturehike Village สิบสาม mini นะครับ ด้วยขนาดที่เล็กสุดทำให้เราสามารถที่จะเก็บและกางได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับสายเคลื่อนที่เร็วครับ และด้วยตัวเตียงสนามนะครับที่ถูกยกสูงขึ้นจากพื้นนะครับทำให้หมดปัญหาในเรื่องของน้ำไหลผ่าน ground sheet น้ำไหลผ่านบริเวณพื้นเต็นท์นะครับ แถมยังสบายใจได้ในเรื่องของมดแมลงปลวก ที่อาจจะสามารถมากัดพื้นเต็นท์ของเราได้นะครับ รวมถึงหมดห่วงเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานนะครับที่มักจะออกมาในช่วงหน้าฝนได้ด้วยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Naturehike Village หกจุดศูนย์ นะครับ เต็นท์ที่ชาวแคมป์หลายท่านถามหากันมาเยอะมากนะครับ ด้วยขนาดของเต็นท์นะครับที่เป็นเต็นท์ขนาดกลางๆทำให้ไม่ได้มีน้ำหนักที่มากจนเกินไปนะครับ ตัวโครงสร้างของ Inner Tent ก็ถูกออกแบบมาให้เก็บได้ง่ายขึ้นนะครับ และฟังก์ชันใหม่ที่ได้รับการอัปเกรดมาจากรุ่นก่อนๆ เทคโนโลยี Titanium Black ที่ทำการเคลือบ flysheet เพื่อกันแสงแดดกันความร้อนได้สูงขึ้นนะครับ ในส่วนของภายในก็เช่นเดียวกันนะครับทำให้ห้องภายในเนี่ยกลายเป็น dark room นะครับทำให้เราสามารถนอนหลับพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้นครับ และในส่วนของพื้นที่ภายในที่ไม่ได้เล็กจนเกินไป ในส่วนของพื้นที่ด้านนอกที่มีตัวสเกิร์ตกันฝนเพิ่มมา บริเวณด้านหน้าที่แถม tarp เสริมยื่นออกมานะครับทำให้เราสามารถเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานได้มากขึ้นนะครับ และหากจะมาเป็นคู่กับแฟน มาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นกลุ่มเพื่อน ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานครับ ถือว่าเป็นเต็นท์ตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ เต็นท์ตัวใหญ่ยอดฮิตอย่าง Village สิบสาม นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับ แต่ก็จะได้พื้นที่ที่มากขึ้นตามมาเช่นกัน สามารถวางของได้จัดเต็มถูกใจสายขน การกางและเก็บครั้งแรกนี่อาจจะงงๆหน่อยนะครับ แต่พอได้กางบ่อยๆขึ้น ผมว่าไม่มีอะไรที่ยากเย็นเลย และด้วยหน้าต่างประตูนะครับที่สามารถเปิดได้รอบด้านนะครับ ช่วยเพิ่มความโปร่งสบายได้มากยิ่งขึ้น ส่วนบริเวณภายในก็สามารถแบ่งได้เป็นสองห้อง เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น ในส่วนของภายนอกพื้นที่ด้านหน้าก็กว้างนะครับ ให้ terrace มาถึงสามเสา มีพื้นที่ใช้งานเพียงพอเลยครับ เหมาะมากสำหรับการมาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นกลุ่มเพื่อนครับ และทั้งหมดนี้นะครับที่ผมได้นำมาเปรียบเทียบให้เห็นกันอย่างสั้นๆนี้ ก็จะเป็นความคิดเห็นในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ชาวแคมป์ท่านไหนจะถูกใจรุ่นไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การแคมป์และการใช้งานของแต่ละท่านด้วยนะครับ หากชาวแคมป์นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับกับเต็นท์สามรุ่นนี้ ก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณชาวแคมป์ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง NH Store ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ